ตั้งไว้ที่นะด้านในร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านท่านใดแห่นะวันนี้ก็ขอให้รวยคูณสองนะวันนี้ก็ได้แห่นะกองกฐินเฮนสามสำรับนะตั้งสำรับเพิ่มอีกหนึ่งสำรับนะวันนี้นะเจ้าวาดวัดแสนสุขสุทธิวก็แบ่งนะเรียกว่าจัดสำรับพระทหารไว้นะเพิ่มอีกหนึ่งสำรับเป็นไม่ท่วนนะมาร่วมกับพระทหารเพนเราก็จะได้นะนะร่วมยอดนะในเรื่องของบริวารกฐินนะวันนี้ครับผม นะได้รับนะการช่วยเหลือจากนะกรรมการวัดบอกว่านำมาเติมนะให้เต็มระบบสารคดีด้วยนะนะมีคณะนะจากนะมหาวิทยาลัยนะนะบูรพานะมาร่วมสนานโมทนาพัฒนากับเจ้าภาพกับคุณเฉลิมชัยนะคุณเพ็ญแข
นะครับ และเมื่อ
เวลาเข้ามาแล้วท่านในแห่ก็ขอให้รวย
เราเรามาต่อกันการที่จะร่วมขบวนในด้านนี้นะครับก็เรามาจะร่วมขบวนกันที่ครับครับ พระไตรพระไตร ครับ ยังมียังมีครับยังมียังมี ตอนนี้นางฟ้าเราจะไปร่วมขบวนแห่ก่อนนะครับตอนนี้ เราก็ยังมี จอดในตู้เลยครับเดี๋ยวพี่บิลลี่จัดการเลยครับ ตอนนี้พระท่านไหนที่จะให้ท่านร่วมทำบุญนะครับใส่ละห้าร้อยบาทนะตอนนี้เหลืออยู่สำหรับท่านอยู่นะครับที่กองกฐินกองพระป่าและพระไตรที่ท่านจะร่วมอนุโมทนาบุญ กฐินกฐินกฐิน ครับ เราจะครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวใส่ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญ ตอนนี้พระไตรสามร้อยเราเรายังมีอีกเยอะครับส่วนพระไตรห้าร้อย ห้าร้อยครับห้าร้อยแต่ในการก็เราจะเอาตัวนะครับ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับครับแล้วเชิญร่วมแห่ขบวนแห่เลยครับเชิญร่วมขบวนเลยครับเชิญร่วมขบวนเลยครับ ครับเชิญร่วมขบวนเลยครับ เอาเลยครับ วันนี้ครับเจ้าภาพโดย คุณเฉลิมชัยกาญจนากุลพันธ์ ขอบคุณครับ ครับเรายังรอรับทานน้ำใจจากท่านอยู่นะครับแต่ขณะนี้นะครับ ท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับไว้นะครับในขณะนี้นะครับ